การสร้างแบรนด์ส่วนตัวภาคปฏิบัติ แบรนด์หมายถึงการจดจำของลูกค้า ลูกค้าจะจดจำคุณได้เพราะ 2 วิธีครับ 1. เรื่องราวที่คุณบอกเล่า 2. ประสบการณ์ที่เขา มีต่อตัวคุณ นี่คือสมองของลูกค้าครับ เขาจะจำคุณได้ก็เพราะว่า คุณมีเรื่องราวที่บอกเล่า และเขาก็มีประสบการณ์ ที่มีต่อตัวคุณ ทำไมคุณต้องสร้างแบรนด์ครับ เพราะคุณต้องการดึงดูดคนแบบตัวคุณเนี่ยเข้ามาร่วมทีม คุณต้องการ ทีมงานที่จะมาทำธุรกิจออนไลน์แบบไหนครับ เอาหลังห้องตอบมาหน่อยสิ 1. สามารถให้กำลังใจผู้อื่นได้ 2. พัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา เป็นคนขยัน 3. มีความรู้ในการทำธุรกิจ ถ้ายังไม่รู้เรื่อง อะไรก็ใฝ่รู้ ครับขอบคุณมากครับนักศึกษาหลังห้อง ก็การสร้างแบรนด์ของคุณก็คือว่าการบอกเล่าเรื่องราวที่คุณเป็นผ่านทางการเขียนโพสต์ทำรูปภาพแล้วก็ทำวิดีโอ ครับถ้าคุณต้องการลูกทีมที่มีคุณสมบัติดังกล่าวมาแล้วคุณก็ต้องทำตัวให้มีคุณสมบัติเหล่านั้นก่อน โดยที่คุณจะต้องโพสต์เรื่องราวที่ 1. ให้กำลังใจผู้อื่น 2. พัฒนาตนเอง 3. มีความรู้เฉพาะด้านในการทำธุรกิจ บริบทของการโพสต์ก็คือ Would rather ชอบทำอย่างนี้หรือชอบทำอย่างนั้น คำคมหรือ quote คำถามหรือ question เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม แล้วก็ ทิป เคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆครับ ขอยกตัวอย่างเกี่ยวกับ motivation would rather คุณต้องโพสต์แบบนี้ คุณชอบฟังข่าวดีก่อนหรือชอบฟังข่าวร้ายก่อน motivation คำคมคุณต้องโพสต์แบบนี้ จงกระจายความรักในทุกที่ที่คุณไป อย่าให้ ใครที่พบคุณจากคุณไปโดยไม่มีความสุขมากขึ้น แม่ชีเทเรซา Motivation Question คุณต้องโพสต์อย่างนี้ เมื่อไหร่ที่คุณหยุดคิดเรื่องความเสี่ยง และรางวัลที่ได้รับ แล้วก็แค่ลงมือทำ Motivation Tip คุณต้องโพสต์แบบนี้ การออกกำลังกายตามปกติช่วยลดความเครียด และความวิตกกังวล ความหดหู่ ทั้งยังช่วยเพิ่มความนับถือตนเอง และความสุข แผนการโพสต์ประจำวัน เช้าโพสต์ motivation คำถาม สายโพสต์คำคม กลางวันโพสต์ทิป ดึกๆก่อนนอนคุณก็โพสต์ความรู้เฉพาะทางที่คุณใช้ทำธุรกิจ เช่น หลักของการเขียนโพสต์เพื่อให้ขายได้ เมื่อคุณโพสต์สิ่งเหล่านี้เป็นประจำ ผู้มุ่งหวังของคุณก็เห็นคุณและมีประสบการณ์เกี่ยวกับคุณ เขาจึงจำคุณได้ เขาจึงรู้จักชอบพอเชื่อถือคุณ และก็มีโอกาสที่เขาจะซื้อสินค้าจากคุณ หรือสมัครเป็นทีมงานของคุณ และแน่นอนว่าบุคคลเหล่านั้นจะเหมือนคุณ เพราะคุณทำการดึงดูดเขาเหล่านั้นเข้ามา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ